นี่ เอาราดสมองก่อนเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็คือซั่วเนาะ
เห็นบ่น่ะ เรียบก่อน ซี้นหัวแบ้นี่พี่น้อง นี่ อาหารแลง นึ่งข้าวใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง
นี่ใกล้สุกแล้วพี่น้อง นี่ ซี้นสุกแล้ว ยังแต่สมอง เอาสำลาน้อยหนึ่งเนาะ เพื่อเอาไปใส่ลาบเพี้ย แซ่บ นี่ ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ นี่พี่น้อง
มาแม่ มาแม่ ออกมาพี้
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง Ton channel เนาะ ก่อนอื่นบ่าวต้นกะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย และก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเนาะ และก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศพี่น้อง ที่กำลังรับชมคลิปของช่องบ่าวต้น ณ ขณะนี้เนาะพี่น้อง ในคลิปนี้บ่าวต้นเองกะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการกินหัวแบ้เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาม้างเรียบร้อยแล้ว เฮาปิ้งสุกแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้กะสมองเนาะ มื้อนี้เฮากะสิซั่วสมองสู่พ่อแม่พี่น้องได้กินเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแป๊บนึง อย่าลืม ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้ว ช่วยกดปุ่มติดตาม ช่วยกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะบ่าวต้นกะขอฝากนำพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่กำลังเข้ามารับชมในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้ากะอยากเก้อๆ แหน่พี่น้อง ว่าเว้าถืกแหน่บ่ถืกแหน่เนาะ เบิ่งซิมก่อนพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย รสชาติแบบนี้เนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องอยากลองเนาะ อยากซิมนะเนาะ นี่บ่าวต้นแนะนำพี่น้อง นี่ เอาราดสมองก่อนเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็คือซั่วเนาะ หรือว่าสมอง <laughs> ราดพริกก็ได้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นบ่าวต้นก็ต้องขอกราบอนุญาตนำพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ที่ว่ามีผู้กินแหน่ผู้บ่กินแหน่เนาะ ต้องกราบขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ นี่บ่าวต้นสิลองซิมเบิ่งพี่น้อง นี่สมองสำลาแล้วเนาะ เฮาบ่ได้กินสมองดิบ นี่ แซ่บพี่น้อง จ้ำแจ่ว คำเข้า ห่อผักนำเด้อ ผักนี่ต้องผักอัน ถ้าว่ามีปีนี่ก็คักเลยพี่น้อง อันนี้ผักกะหล่ำกับผักหอม พันเข้าไป ตัวนี้เป็นซี้นหูมันพี่น้อง รสชาติของหัวหั่นแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่เบิ่งใกล้ๆเด้อ ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้อง พันผักนำ พันผักนำ ข้าวว่าข้าวฮ้อนบ่ได้เอาขึ้นมาพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮานอนเพลียใส่ คัก เฟืองหนึ่งเฮาแบ่งให้แม่เนาะ ส่วนบ่าวต้นกินอีกเฟืองหนึ่ง แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้แพงดอก อยู่บ้านนี่ หัว 30,000 กีบพี่น้อง ใช้งบบ่ถึง 100 เนาะ มันขนาดพี่น้อง บางคนนั่นเขาสิใส่อันน้ำผึ้งเนาะ เอาน้ำผึ้งราดนี่ก็กินดิบเลย บางคนก็กินดิบเนาะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ย ใส่หมดแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้เป็นลิ้นมันพี่น้อง ลิ้นเนาะ จ้ำเป๊ะเป๊ะ พันผักนำ สุดยอด หูพี่น้อง หู ชิ้นหู ชิ้นหู เฮาปาดออกจากหัวนี่ พี่น้องมักอบกะอบก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าตุ๋น ตุ๋นก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่าง หัวแบ้นี่ พันผักอีกพี่น้อง พันผักอีก นี่ ผักกะหล่ำหมดแล้ว ผักกะหล่ำ กระแตหูพี่น้อง โคตรแซ่บ หู ปลายหู ลิ้น ลิ้น สำหรับคลิปนี้ บ่าวต้นก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย